ในย่านรัชดา
ค่ะ
ไม่ไกลจากช่องเก้าสักเท่าไหร่
ก็แถวนี้สิ อืม
จะว่าไกลก็ไกลนะ
เอาก็จะเอาไกลไม่ไกลเนี่ยเดี๋ยว
ถนน ถนนรัชดาเนี่ยเส้นมันยาว
<laughs> อาจจะเอาไกลหรือเอาใกล้อะ
ถนนรัชดาเส้นมันยาวช่วงแยกอสมทก็คือช่องเก้า
<laughs> ใช่ และที่กล่าวถึงเนี่ยมันไกลจากช่องเก้าไหม ถ้าไม่ไกลก็ต้องไม่ไกล
มันอยู่ระหว่างแยกอสมทกับแยก สุทธิสารเออ
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ นิดเดียว
เป็นรัชดาช่วงระหว่างแยกอสมท ถึงแยกสุทธิสารตรงไหนก็ตรงนั้น
ไม่ไกล
มันมีสถานอัครบันเทิงอัครสถานบันเทิงหนึ่งที่
อัคระเลยเหรอ <laughs> อัครสถานบันเทิง
สมัยก่อนเนี่ยเขาพูดกันว่า มันเคยเป็นเป็นเป็นอะไรที่ไม่ดีไม่ดีอะ
อ๋อเหรอ
แล้วเขาก็ทุบทิ้งแล้วเขาก็สร้างใหม่ขึ้นมา
เออ
ตึกน่าจะสัก จำไม่ได้ว่าห้าหรือเจ็ดชั้นประมาณนั้นนะห้าหรือเจ็ดชั้นประมาณนั้นนะนะ
อืม ค่ะค่ะ
ข้างล่างเนี่ย
เป็นไรคะ
มันติดติดข้างล่างเนี่ยมันติดติด
อ๋อแหล่งบันเทิงแหล่งบันเทิง
มันติดติดเลย
เขาเรียกว่าแหล่งบันเทิงบันเทิงใช่ไหม
สไตล์ติดบันเทิงมันมีหลายรูปแบบ
อ๋อ อันนี้ติดติดวัยรุ่นเด็
ข้างล่างมันติดติด
วัยรุ่นเด็เออ
ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่มันก็จะมีห้องคา
อ๋อ ห้องคาคืออะไรคะคาราโอเกะไหมคะ
ห้องวี
ห้อง วี วี ไอ พี
แล้วก็ เหนือกว่านั้นอีกมันก็จะมีห้องพิเศษพิเศษ
เหรอ ทำอะไรอ่ะ
สำหรับคน รักความเสี่ยงชอบลุ้น
อ๋อเหรอคะเขาเรียกห้องพิเศษเนาะอืม
โอเคโอเคนะครับ ก็อย่างที่รู้กันสถานบันเทิงมันเปิดไม่ได้ใช่ไหม
ยังไม่เปิด เขายังไม่อนุญาตนะคะ โปรดทราบ โปรดทราบ
อาทิตย์ที่แล้ว สถานที่แห่งนี้ใจถึง
เหรอ แอบเปิดเหรอ
นึกว่าเคลียร์แล้วจบ
อ๋อ แอบเปิดเหรอ
ชั้นหนึ่งไม่เปิดเพราะมันติดติด
เสียงดังเดี๋ยวคนข้างนอกรู้
ถ้าขืนเปิด ชั้นหนึ่งที่มันติดติดคนจะรู้กันครึ่งค่อนกรุงเทพแน่ๆเดี๋ยวจะมีเรื่อง
เป็นเรื่อง อืมเป็นเรื่อง อืม แล้วไปแอบเปิดชั้นไหนอะ
แต่ ชั้นสองชั้นสาม
อ๋อ ห้องคากับห้องวีเปิดใช่ไหม
ห้องคากับห้องวี
อืม
คาอะไรไปเติมคำกันเอาเองก็แล้วกัน
คาราโอเกะป่ะเอาชัดๆ เดี๋ยวหาจะเป็นมินเมคาราโอเกะ
จะคาราโอเกะจะคาที่จะอะไรก็แล้วแต่เติมคำกันเอาเองก็แล้วกันชั้นสองชั้นสาม
อุ้ยเหรอ โอ้ย มีมากกว่าคาราโอเกะเหรอเออ
โอ้ย ทำเป็นซื่อใสไร้เดียงสาอีกแล้ว
เอาไม่เคยไป
ผมก็ไม่เคยไปหรอก
เอาจริงเหรอแหมเล่าเสมือนหนึ่งว่าเคยไปย่างกราย
แต่รู้แต่รู้แต่รู้
อืม
ปรากฏว่า บังอาจเปิดชั้นสองชั้นสามชั้นสี่
เออ แอบเปิดนะ
ใช่อาทิตย์ที่แล้ว
ยังบางอาจยังมีคนบางอาจรู้อีกนะ
อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วแล้วบังอาจรู้
เออ ยังมีคนบางอาจรู้เขาแอบเปิดจะไปบางอาจรู้เขา
บังอาจรู้ หรือเผือกรู้
เผือกรู้ก็ได้อะ
ทางนั้นเขาคงนึกอยู่ในใจบอกเผือกรู้
ช่างเผือกจริงๆอะ แล้วยังไงต่อคะ
เผือก ปรากฏว่ามีนายพันคนหนึ่ง
ในพัน
ระดับพันตำรวจ
อ๋อ โอเค
ระดับนายพันตำรวจนายหนึ่ง
ทำอะไรอืม
วิ่งไปสะกิดเฮีย
หยุดหยุดหยุดอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
เฮีย
เดี๋ยวเดือดร้อนทั้งสอนอ
ขอหน่อยดิเฮียอย่าเพิ่งได้ไหมขอให้คำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายระดับนายพันออกมาเสร็จสรรพเรียบร้อยก่อน
เออ เออ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนย้าย
คือโผตำรวจระดับนายพล
ไปแล้ว
เสด็จน้ำไปแล้วเสด็จน้ำไปแล้ว
เสด็จแล้วอืม
มันเหลือโผนายพันตั้งแต่ รองสารวัตรยันถึงผู้กำกับ
เออโปรดใจเย็นก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้ออกมาโผ
ถึงรองผู้การด้วย
อืม
ถึงรองผู้การพันตำรวจเอกพิเศษ
ค่ะ
รองสารวัตรก็พันตำรวจตรีไง
ค่ะ
ขึ้นไปจนกระทั่งถึงรองผู้การก็พันตำรวจเอกพิเศษ
ที่ไปขอเนี่ยไม่ได้ว่ามันจะฝ่าฝืนผิดอะไรยังไงแต่ไปขอเหอะให้โผมันออกก่อน
คือคือคือเฮ้ยเฮ้ย
เหรอ
ผมเนี่ยกำลังจะได้ย้าย
เหรอกลัวแค่เนี้ย
จะได้ขึ้นจะได้ขึ้นกำลังจะได้ขึ้น
เออเดี๋ยวจะอกหัก
ประธานโทษประธานโทษ เดี๋ยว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 รอให้เขาประกาศโผก่อนได้ไหมเนี่ย
อ๋อเหรอ
ถ้าเกิดผิดฝาผิดตัวถ้าเกิดมีคนจะแทงข้างหลังคาบข่าวเอาไปบอกสังคมข้างนอก
เดี๋ยวซวย
ซวยสิ
อืมชื่อจะหลุดจากโผ
ใช่
อืมแล้วยังไงแล้วยังไง
ก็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  ถ้าสถานบันเทิงแอบเปิดในท้องที่ในความรับผิดชอบของตัวเองตัวเองซวยแน่
โดนหมดค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ระดับนายพันตำรวจเขานั่งหวาดเสียว
ลุ้นอยู่
นั่งลุ้นนั่งจุดธูปนั่งฝันกันอยู่
ลุ้นระทึก เขาเรียกลุ้นระทึกอืม
ประมาณนั้นดังนั้นดังนั้นพื้นที่ของก็ต้องปิดสิ
แล้วสรุปยังไงเปิดไม่เปิด อ๋อก็เลยไม่ได้เปิด
เขาเปิดไปแล้ว
อ๋อเปิดไปแล้วก็เลยต้องปิด
เขาเปิดไปแล้วเฮียขอหน่อยเถอะ ช่วงนี้
ให้โผผมผ่านก่อน
ให้ผมผมผ่านไปก่อน
จริงอ่ะแค่นี้เองเหรอแทนที่ไปบอกเขาเปิดไม่ได้ยังไม่มีคำสั่งให้เปิด
นี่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 นายพันคนนั้น อยากรู้ชื่อไหมว่าใคร
อยากรู้แต่คุณนายจะบอกไหมล่ะ
บอก
อ้าวจริงเหรอ
ชื่อดอเด็ก
อืม โอ้โถ
แต่ผมไม่ได้บอกว่าดอเด็กนี่
ตัวย่อ มันเยอะ
ชื่อชื่อจริงหรือชื่อเล่น
ชื่อเล่นเออไปเดากันเองแต่คนในพื้นที่คนในพื้นที่นั้นน่ะรู้
พูดขนาดนี้ยังไม่รู้ก็แย่แล้วในแวดวงตำรวจ
เดี๋ยวไปถามตำรวจดีกว่าตำรวจต้องรู้
พอแล้วโอเค